นี่คืออาการที่เราเปิดไฟไม่ได้ครับ แมลงก็จะมาลุมอะไรที่มันมีแสงสว่างเยอะๆ โอ้โห ดูครับผมโอ้โอ้ ยังกับผึ้งครับ ดูตามแขนเสื้อผม ดงแมลงชัดๆเลยครับ อือหือ แม่เจ้า แบบนี้เลยครับผมจะใช้วิธี ต่อท่อ โดยใช้ท่อตัวนี้ครับ ต่อเข้าไปในเต็นท์ แต่จะขอยืม ยืมน็อตครับ สักสองตัว จากเครื่องนี่แหละครับ หัวท้าย แมลงก็เยอะน่าดู โอ้โหครับ ไม่เปิดก็มองไม่เห็น ช่างเป็นวันที่ ถ่ายทำยากอีกวันหนึ่งครับ เนื่องจาก ฝูงแมลง โอ้ บินเข้าคอเข้าจมูกหมดครับ นี่ครับผม เราจะต่อแบบงวงช้างเพื่อที่จะ ยัดรูลมเข้าไปด้านใน ท่อนี้เป็นท่อที่ ลมออก โอ้ แมลงนั่นอยู่ในนี้อีก บานเลย นี่ครับ โอ้โห ยังกับยุง ครับตอนนี้เราก็จะมาทดสอบ ปั่นเครื่องปั่นไฟนะครับ ถ้าใช้จริงก็ผมก็จะเอาเครื่องปั่นไฟไว้ห่างจาก เต็นท์ที่เราอยู่ประมาณ สิบเมตรเป็นอย่างต่ำครับสายไฟนี่ยาว สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เมตรครับแต่ว่าคงเอามา คงไม่เอาไว้ไกลเราครับผม เดี๋ยวกลัวหายครับ ก็จะใช้วิธี เสียบปลั๊กเข้านี่สตาร์ทดูครับผม วิธีสตาร์ท วิธีสตาร์ทก็ เปิดตำแหน่ง on โอ้โหเปิดไม่ได้แล้วแมลง หมุนไปที่โช้คแล้วก็ดึงนะครับ ไฟของเราจะเป็นระบบ เปิด eco ก็จะเสียงเบา อันนี้ก็เปิด กรณีที่ใช้กำลังไฟเยอะๆโหมดปกติถ้าแอร์เล็กๆนี่ก็ใช้ eco ก็พอครับ นี่ครับผมเดินออกมาจาก ประมาณห้าเมตรครับ เสียงไม่ได้ดังเท่าไหร่ครับ นี่เลย เราจะมาทดสอบ เสียบแอร์กันครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดข้างในอยู่ครับ นี่ แค่เปิดด้านนอก เนื่องจากว่าแอร์อยู่ด้านนอกครับ นี่คือตอนที่แอร์ทำงานใหม่ๆ จะเสียงแบบนี้ครับ อันนี้ฝั่งลมร้อน เดี๋ยวเรา เข้าไปด้านในกันครับผม เดี๋ยวเรา เข้าไปทดสอบความเย็น แอร์ด้านในกัน ต้องระวังเวลาเปิดก็คือ แมลงอย่างเดียวครับ ผมไม่พยายาม ไม่พยายามเปิดไฟหน้า หน้าผาก โอ้ยนี่ กล้องอาจจะสั่นนะครับ รูดซิป เรียบร้อย นี่คือบริเวณด้านใน ปิดโอ้โหขนาดนี้ยังเข้าเลยครับเนี่ย กรณีเราไม่ใช้แอร์ก็เปิดให้ลมโกก ปิดครับ นี่ครับคือ ท่อลมเย็น ออกมาจากรูนู้นครับ เย็น เข้ามาในทั่วบริเวณ ขนาดนี้ยัง แมลงเข้ามาได้ นอนได้ประมาณสามคน นี่ครับ โอ้เหมาะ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  แต่ก็พัฒนา ภาวนาอย่าให้ฝนตกเดี๋ยวแอร์จะเปียกด้านนอกผมก็เตรียมร่มมา กันไว้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาผ้านี้อุดไว้ นี่ครับอุดไว้อย่างนี้ครับ ครับผมถ้า สถานการณ์จริงผมก็จะเอาแอร์ออกกรณีที่ฝนตกครับ ผมก็ใช้วิธี ตัวนี้ คุมไว้ รูดซิป แอร์ก็อยู่ในนี้ครับ แล้วผมก็ปักร่ม ตอก ตอกสมอปักร่มขึ้นมา ก็คาดว่าฝนไม่ตกครับผม อย่างนั้นก็เก็บไว้ก่อน เพื่อให้แอร์ แอร์มีความถ่ายเทครับ ขออภัยวันนี้เป็นอย่างสูงครับเนื่องจาก ฝูงแมลง ถล่มผมอย่างหนักครับเปิดไฟตรงไหนไม่สามารถ ทำกับข้าวได้ จะเป็นปัญหาแบบนี้ครับ โอ้โห โอ้ แมลงเยอะจริงๆปกติก็ นี่ครับจะทำกับข้าวอยู่ตรงนี้ พยายามปิดปิดเปิดเปิดนะครับ ไฟ